iPhone X S เปิดไม่ติดไปศูนย์มาแล้ว ศูนย์ประเมินราคาเมนบอร์ด เป็นที่เมนบอร์ดต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ สวัสดีครับ ผมช่างต้นเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ครับ ร้านโฟนเฮาส์วันนี้มี iPhone X หนึ่งตัวครับ ก็แกะเรียบร้อยแล้วนะ แกะเครื่องเรียบร้อยมาเช็คดูแล้ว อันนี้เมนบอร์ดของมันนะครับ มันช็อตนะครับ ลูกค้าไปที่ศูนย์บริการมาแล้ว ศูนย์ไอแคร์บอกว่าเกิดปัญหาเกิดที่เมนบอร์ดนะครับ ต้อง trade เครื่องประมาณ หมื่นเก้าพัน นะครับ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็เลยโทรเข้ามาทางเพจช่างต้นนะครับ แล้วลองปรึกษาดูนะครับ ก็บอกว่าเอาเครื่องเข้ามาประเมินราคานะครับ ทีนี้วิธีการตรวจเช็คของเรานะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เราเอาเมนบอร์ดเนี่ยตัวที่มันช็อตเนี่ยเนี่ยคือหัวใจหลักของมันนะเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับ พี ซี คอมพิวเตอร์ที่เอาจอเอาคีย์บอร์ดเอาไฟมาต่อพ่วงนะครับเนี่ยคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมด ซี พี ยู แรม รอม Wi-Fi ทุกอย่างนะครับ มันเสียนะครับ เสียเนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากมันทำงานหนักนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยปิดโทรศัพท์กันเลย ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็สามปีแล้วนะครับ ถึงเวลาแบตมันหมดอ่ะ ไฟมันก็ยังเข้าไปในวงจรอยู่ เลี้ยงวงจรอยู่ เพราะมันถอดแบตเตอรี่ออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับว่ามันเสียเพราะอะไรแล้วเราจะซ่อมยังไงครับ อันนี้คือเมนบอร์ดนะครับของตัว iPhone X นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะมีอุปกรณ์นะครับมาต่อพ่วงมันทั้งหมดนะครับ ทีนี้เมนบอร์ดมันช็อตนะครับ ช็อตได้ไงนะครับ มุมขวามุมซ้ายบนที่ลูกค้าเห็นเนี่ยที่มือผมเนี่ยคือ power supply นะครับ เราจะจ่ายจ่ายไฟทั้งหมด สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดห้า โวลต์นะครับ เข้าไปที่ตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ โดยผ่านสาย power supply นะครับ เป็นการจำลองแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราจ่ายไฟผ่านแบตเตอรี่เนี่ย เราจะไม่เห็นภาพนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมนบอร์ดนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันไม่มีตัวเลขบอกนะครับ แต่อันนี้นะครับมีตัวเลข voltage นะครับที่จ่ายไฟเข้าไป อันนี้คือ current นะครับ current ก็คือการกินไฟนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราใส่สาย power supply ลงไปนะครับ สายที่มือขวาผมเนี่ยลงไปนะครับ ไฟมันจะต้องไม่กินนะครับ ก็คือเลข ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จนกว่าเราจะกดเปิดเครื่องนะครับ แต่ดูตัวนี้นะครับ ผมจะใส่สาย power supply ลงไปครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เครื่องกินไฟทั้งหมด ห้าจุดสองห้า แอมป์นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดร้อนจี๋เลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเครื่องมันช็อตนะครับ ก็คือวงจรอ่ะมันช็อตนะครับ เราจ่ายไฟปุ๊บมันช็อตเปิดไม่ติดเลย ทีนี้ระบบไฟมันรวนอ่ะ มันมีตัว leak อยู่อ่ะ หรือว่ามันมีตัวที่ช็อตอยู่นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องได้นะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ นี่เราใช้ฟุกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผม ในการวัดหาชุดช็อตนะครับ พวกนี้บอกได้เลยว่าเจอประจำนะครับ งานแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอาการประจำตัวไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะครับ จะมีอาการช็อตแบบนี้เนื่องจาก capacitor นะครับ มีปัญหานะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ข้อข้อข้อที่มันยากเนี่ยคือ Apple นะครับ ออกแบบ วงจรนะครับ เป็นสองอันนะครับ อันนี้คือผมจะแยกให้ดูนะ เนี่ยครับเมนบอร์ดรุ่นใหม่นะครับ ตั้งแต่ iPhone X ขึ้นไปนี่บอร์ดลูกค้านี่บอร์ดผมนะ ตั้งแต่ iPhone X ขึ้นไปอะครับ Apple ออกแบบวงจรทั้งมีสองอันครับ แบบนี้กับแบบนี้นะครับเอามาประกบกันนะครับด้วยจุดไข่ปลาพวกนี้นะครับ ไว้แบบนี้นะครับ เวลาที่เราทำงานอ่ะเราจะต้องยกเมนบอร์ดสองชั้นออกนะครับเพื่อจะดูวงจรนะครับว่าตรงไหนมันช็อตเสียหายนะครับนี่ก็คือความยากระดับหนึ่งนะครับในการยกบอกแล้วก็ใส่เข้านะครับแล้วก็วงจรมันจะซ่อนอยู่ด้านในนะครับไม่เหมือนกับโทรศัพท์รุ่นเก่านะครับที่เป็นแผ่นแผ่นเดียวแบบนี้นะครับ โทรศัพท์รุ่นเก่านะครับเมนบอร์ดจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องย้ายไม่ต้องยกไม่ต้องแยกนะครับแต่พอรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองสองชั้นนะครับมันก็จะทำงานยากขึ้นนะครับ ทีนี้อันดับแรกที่ผมจะวัดไฟเนี่ยก็คือไฟเลี้ยงหลักนะครับ ไฟเลี้ยงหลัก วี ดี ดี main นะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นหน้าจอให้ดูนะเนี่ยครับ หน้าตาของเมนบอร์ดกับตัวโปรแกรมมันจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ผมก็จะวาง position ตำแหน่งเดียวกันนะไอ้ส่วน วี ดี ดี main อ่ะที่ผมบอกว่าที่ผมจะวัดคือไฟเลี้ยงหลักนั้นอ่ะ ไฟเลี้ยงหลักอ่ะจะอยู่ในจุดสีแดงนะครับอยู่ด้านหลังนะวิธีการที่จะวัดง่ายหรือซ่อมง่ายอ่ะก็คือด้านหลังแต่ด้านหน้าก็มีอยู่ที่ซ็อกเก็ต เจ ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เราก็สามารถที่จะวัดที่ซ็อกเก็ต เจ ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้นะครับว่า เมนบอร์ดมันช็อตไหมนะครับเราจะปรับมิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์นะครับ เราจะปรับมัลติมิเตอร์นะครับไปในย่านนะครับ วัดเสียงตีดนะครับ แล้วเราจะทำการวัดที่ซ็อกเก็ตนะครับ นี่ครับ มันช็อตนะครับ ลาย วี ดี ดี main ก็คือผมอธิบายลายไฟเลี้ยงหลักมันช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาแก้ไขตรงลายไฟเลี้ยงหลักนะครับถ้าเราจะมา ทำที่จุดนี้มันค่อนข้างจะมีความเสี่ยงเพราะว่าซ็อกเก็ตมันละเอียดอ่อนนะครับเราจะต้องพลิกด้านหลังมานะครับเพื่อจะเปิด วัดไฟในจุดนี้แทนนะครับ พอเราวัดไฟในจุดนี้แทนเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเราก็หงายมานะครับแล้วเล็งๆไว้มันอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้มีดนะครับ กรีดนะครับเพื่อจะวัดไฟในจุดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดไฟนะครับ นี่นะครับขา วี ดี ดี main ในสีแดงนะครับ ขานี้นะช็อตนะครับ ซึ่งปกติมันต้องไม่ช็อตนะครับเพราะมันเป็นไฟเลี้ยงหลักนะครับ นะครับขานี้ช็อตนะครับ ก็ทีนี้เรารู้แล้ว วี ดี main ช็อตนะครับเดี๋ยวเราจะต้องซ่อมนะครับ ตัวนี้ผมประเมินราคาไป สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวที่เราจอดเนี่ยเราเปิด แผ่นนะครับแค่มาวัดไฟนะไม่มีผลอะไรกับตัวเครื่องนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้นะครับ แล้วก็จะมาซ่อมนะครับในส่วนของแผงวงจรกันนะครับ ครับผมหลังจากที่เราซ่อมเสร็จนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า เราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยอาการจะเป็นยังไงนะครับจำได้ไหมครับตอนแรกเนี่ยเราเสียบสาย power supply ลงไปอ่ะฝั่งเนี้ยนิ้วชี้ผมเนี่ยกระโดดขึ้นมาที่ ห้าจุดสอง แอมป์เลยก็คือเมนบอร์ดช็อตนะครับนี่นะครับผมจะใส่นะครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับว่า ตัวกระแสไม่ขึ้นแล้วนะครับผมจะต้องกดเปิดเครื่องนะครับ ที่สวิตช์นี้นะมันเป็นสวิตช์ power นะ ผมจะกดเปิดนะครับหนึ่ง สอง สาม เนี่ยครับเครื่องถึงจะเริ่มกินไฟ เนี่ยครับวิธีการซ่อมเมนบอร์ด iPhone X นะครับวิธีการตรวจเช็คนะครับเราจะใช้เครื่องมือชนิดก็ไม่ใช่ชนิดพิเศษหรอกก็เราจะใช้วิธีวิเคราะห์นะครับด้วย power supply นะครับแล้วเราจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับวัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันด้วยเครื่องนะครับ เราก็จะประกอบนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับผม ผมยังไม่ได้แปะวอยรับประกันนะอันนี้เราแค่จะเปิด test ชั่วคราวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวต้อง test ก่อนนะ ถึงจะส่งงานได้นะครับ จุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนจะไม่ค่อยระวังนะครับก็คือตัวนี้ครับใส่ไม่แน่นนะครับ กดลงไปให้แน่นนะเป็นสายสายแพร Wi-Fi นะครับ แบตเตอรี่เรายังไม่ใส่นะเราจะใส่ชุดสแกนหน้าเข้าไป ครับเครื่องเปิดติดแล้วครับ อันนี้เปิดด้วยแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยสาย power supply ก่อนนะเพื่อจะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่นะครับเราใส่สาย power supply นะครับแทนแบตเตอรี่นะเหมือนกับตอนที่เรา เปิดเครื่องตอนแรกนะเครื่องไม่กินไฟที่ ห้าจุดสอง แอมป์แล้วนะครับ เราเราต้องทำการกดเปิดเครื่องนะครับที่ตรงนี้นะหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับหลังจากเปิดเปิดเครื่องนะครับเครื่องจะกินไฟตามปกติแล้วก็ติดขึ้นมาครับ ติดแล้วครับ ครับเครื่องก็ติดขึ้นมาแล้วนะหลังจากที่เราซ่อมนะครับ อันนี้เราซ่อมกันที่เมนบอร์ดนะครับในส่วนของเมนบอร์ดมันช็อตนะครับเพราะว่ามันทำงานหนักมาสองปีกว่านะครับมันไม่ได้ปิดเครื่องเลยนะครับตอนนี้กำลังโรคนี้กำลังเป็นโรคระบาดของตัว iPhone นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถจะส่งซ่อมกับทางช่างต้นได้นะครับอาการพวกนี้ข้อมูลไม่หายนะถ้าไม่ได้ไปอัพมานะข้อมูลจะยังอยู่นะครับถ้าอัพ หลอดขีดหลอด error เก้าไปแล้วอย่างเงี้ยจะไม่ได้นะครับแต่นี้ก็ยังได้อยู่นะ เดี๋ยวรอให้เครื่องบูตติดขึ้นมาครับ เนี่ยครับการกินไฟของมันจะขึ้นไปสูงสุดที่เกือบสองแอมป์นะครับ หนึ่งจุดแปด สองจุดสอง แอมป์แล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยเปิดติดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอน standby นะครับว่าเครื่องกินไฟปกติหรือเปล่าตอนนี้ Face ไอ ดี ทำงานนะเป็นไฟสีม่วงกระพริบแบบนี้ Face ไอ ดี ใครไม่ทำงานนะไฟสีม่วงนี้จะไม่กระพริบนะครับ ผมจะปิดหน้าจอนะครับให้มันเข้าโหมด standby นะครับตัวกินไฟเนี่ยมันจะกินไฟแค่ ศูนย์ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับเนี่ยแบบนี้นะ เนี่ยคือการกินไฟปกติของเครื่อง iPhone ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าแบบตอนแรกที่จับ power supply แล้วขึ้นกระโดดมา ห้า แอมป์ สองจุดสี่ แอมป์ สาม แอมป์ พวกนี้ นั่นนะครับคือเมนบอร์ดเสียนะครับเราต้องซ่อมที่เมนบอร์ดแต่ต้องหลังจากเราลอยอุปกรณ์ เอาเมนบอร์ดออกนะครับ อ่ะตัวนี้กินไฟปกตินะเครื่องเปิดติดปกติด้วย Face ไอ ดี ทำงานกระพริบสีม่วงนะครับ เห็นได้ว่า iPhone X ตัวนี้นะครับช่างต้นซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นที่เมนบอร์ดเสียนะครับก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับ มันมันก็เกิดจาก capacitor ในวงจรนะครับเกิด leak นะครับช็อตเสียหายนะครับทำให้ วงจรไฟทั้งหมดในเครื่องนะครับถูกรบกวน เรียกว่าช็อตนั่นเองนะครับทำให้เปิดไม่ติด ทีนี้พอวงจรมันช็อตอยู่เนี่ยเครื่องมันจะกินไฟจากแบตเตอรี่จนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ไปศูนย์ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับเพราะเขาไม่มี power supply จับก็คือเขาไม่ได้รับซ่อมนะครับเขา trade เครื่องอย่างเดียวนะครับเขา trade เครื่องอย่างเดียวนะครับแต่ถ้ามาร้านโทรศัพท์นะครับก็สามารถที่จะใช้แกะเครื่องนะครับแล้วเอา power supply จับดูนะครับช่างก็สามารถจะรู้เลยว่า อาการเสียนั้นเป็นยังไงนะครับช่างก็จะจับเครื่องนะครับด้วย power supply ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเครื่องกินไฟปกติ เครื่องก็ติดปกตินะครับ ครับอย่างที่บอกนะครับการซ่อมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับที่จะซ่อมกับช่างต้นนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับต้น iPhone นะครับหรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์ทั้งสองเบอร์ด้านล่างนะครับ ถ้าใครสนใจก็เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะครับตัวนี้นัดลูกค้าสามชั่วโมงรอรับได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างต้นต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ